กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงภูเองนะครับก็จะมาพูดประเด็นของงานวันขึ้นบ้านใหม่นะครับก็มีหลายคนนะครับที่ได้คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าเอ๊ะทางลุงพลป้าแต๋นเองเนี่ยได้มีการเชิญทางครอบครัวน้องชมพู่บ้างไหมนะครับที่จะมางานวันขึ้นบ้านใหม่นะครับซึ่งทางป้าแต๋นเองนะครับก็ได้บอกแล้วนะครับว่าได้เชิญทุกคนนะครับรวมถึงตาชาญนะครับคุณแม่สมควรนะครับแล้วก็พี่น้องทุกๆคนเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยทางครอบครัวนะครับจะมาร่วมงานด้วยหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ส่วนความคิดเห็นของลุงภูนะครับคิดว่าถ้าตาชาญเนี่ยอาจจะมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นทาง ยายสมควรหรือว่าทางแม่น้องชมพู่หรือครอบครัวหรือพี่น้องทุกๆคนเนี่ย ทางลุงภูเองคิดว่าไม่น่าจะมานะครับแต่ว่าก็ไม่แน่เนาะก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะเพราะอย่างที่บอกครับยูทูบเบอร์เนี่ยหน้าบ้านลุงพลเนี่ยเยอะมากเลยนะครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มาร่วมงานนะครับยังไงก็ต้องเห็นแน่นอนนะครับทีนี้นะครับทางลุงภูเองนะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นของแม่น้องชมพู่นะครับโดยปกติเนี่ยทางครอบครัวแม่น้องชมพู่นะครับก็จะมาไลฟ์สดขายของขายเสื้อผ้านะครับโดยมีน้าแตและลูกสาวนะครับได้ช่วยเหลืออยู่นะครับแต่ทีนี้นะครับในระหว่างไลฟ์สดนี่สิครับก็จะมี FC ทางฝั่งลุงพลนะครับ ได้คอมเมนต์ไปว่าลุงพลป้าแต๋นเนี่ยทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับในวันที่ 27 รู้กันหรือยังนะครับ ซึ่งทาง FC ฝั่งแม่นะครับก็ได้ออกมาโต้ตอบกันนะครับซึ่งดูจากภาพที่ลุงภูแคปมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับลุงภูไม่สามารถที่จะพูดออกอากาศได้นะครับเพราะว่าบางคำพูดเนี่ยเป็นคำพูดที่ฟังดูแล้วค่อนข้างจะรุนแรงก็อยากให้เพื่อนๆได้อ่านกันเองนะครับในภาพนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับทางลุงภูเนี่ยก็อยากจะให้ FC ทางลุงพลนะครับทุกคนเลยนะครับเป็นไปได้นะครับก็อย่าไปยุ่งกับทางแม่น้องเลยนะครับเราแค่คอยดูอยู่ห่างๆแล้วก็ไม่ต้องไปต่อว่าหรือไปแซะอะไรกันก็จะดีกว่านะครับส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งทางลุงภูเองนะครับก็ได้เข้าไปดูในเพจอย่าหาทำนะครับซึ่งก็มีข้อมูลบางข้อมูลนะครับที่บอกว่าอาจจะเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีการออกหมายจับผู้ร้ายนะครับซึ่งทางลุงภูเองเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าทางแอดมินเองเนี่ยได้สื่อหรือหมายถึงบุคคลไหนเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งทางแอดมินเองนะครับก็อาจจะไม่ได้พูดตรงๆนะครับว่าการที่จะออกหมายจับตัวคนร้ายเนี่ย เป็นใครเป็นพิเศษนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็จบประมาณนี้ก่อนแล้วกันมีเรื่องราวอื่นๆนะครับทางลุงภูก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยังไงใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารเนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงภูเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ